เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน แว่นอ่ามาถ่ายรูปเด็กขึ้นรถแล้วโอ้ย อ่าแว่นมา
มันต้องรักเข็มขัดด้วยไม่นั้นมันจะล้ม
ได้เข็มขัดด้วยนะเดี๋ยวเด็กมันจะล้ม
รัดเข็มขัด
อ่าแว่นมามันรัดเข็มขัดแล้วมันกลัวไม่ปลอดภัย
แว่น รัดเข็มขัดนะ
Safety belt
ดูทีเนี้ยมานี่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 
พ่อมันรีบรัด
ไม่เอา
ไม่นี่
เข็มขัด
นายกัด
รัดเอวเชื่อรัดเอวมันไม่ต้องดึงเราถ้าดึงแล้วมันจะเหนื่อยถ้ารัดเอวดิ
มันรีบรัดเข็มขัดนะแว่น
มันรัดเข็มขัดก่อนเด็กมันไม่กลัวปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยปลอดภัยรัดเข็มขัดดีกว่าพี่แว่น
อันนี้มันปลอดไปจะได้ไม่ยอม
รัดเข็มขัด
<laughs> เด็กมันฉลาด
มันไม่ล้มอะค่ะ มันคว่ำเลย
มันรัดเข็มขัด
โอ้พร้อมแล้ว พร้อมแล้วค่ะ
มันลอย เนี่ย อันเนี้ยมันจะลอย
ไม่ลอยวิ่งเถอะค่ะวิ่งไปเถอะเด็กมันไปได้เร็วๆค่ะ
เก็บมันไม่ยอมหรอกรถคันนี้เก็บมัน
เด็กมันขับมาเก่งแล้วเด็กมันไม่รู้
คว่ำเลย
ไปเร็วๆหน่อยเด็กไม่ชอบช้าๆ
มันลอย
ไปใส่ไปใส่ใส่รองเท้ามาโอ้โอ้โอ้ดูเด็กเลี้ยวเลยค่ะ โอ้ย น่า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 
นั่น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 
อาหารของคุณนี่มัน
โอ้ยจ้า
<laughs> โอ้ย